ปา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 เปิดระบบ อ่าทำอาหาร มัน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 ฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งโอ้ยโอ้ยสุดยอด อ่าเธอกินเลย อร่อยไหมครับ ว้าว อ้าวไม่อร่อยเหรอ แล้วจะเล่นโอ้ นี่โอ้ย โอเคมานี่ เลิกอ่านหนังสือ ข้าว บ้าอีแก้วอ่ะ มันยังไม่แข็ง กินไปเองก็โอ้ เอ้ย เอาเด็กหยอกเห็นไหมเอ้ยเอาไปเลยอืม อ่ะเอ๊ะ เย็นเลยเย็นเลยเย็นเลย ระระบบรวนแล้ว เฮ้ย ก็ใจไม่ค่อยละ โอ้ยเป็นใหญ่ เปิดระบบ ทำความมันสะอาด ว้าว ทำความสะอาดแล้วแกอ่านหนังสือรอดีกว่า อ๋อ ผ่านแล้ว ดูตรง ตรงนี้ก็สะอาด ว้าวอันนี้ก็ร้อยอ่ะ เฮ้ยมันน่ารัก อืมมาดูเดี๋ยวนี้ ต้องต้องผิดแน่เลยโอ้ย คุณยายดู ดูฉัน ออกไป ฉันจะดูแล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ย เก็บความบ้าช่วยตัวเองดีกว่าได้ดิอ๋ออันนี้มันก็เลยหลักการอยู่นี่หว่าเฮ้ย ต้องรีบเอาขึ้นเลยออกจากนี้แล้ว ไอ้มันรู้สึกร้อน โอเค ดูสิ อ้าวหายร้อนแล้ว โอเค ขัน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 นี่คือสองตัว โอเคให้ขันขันขันมันคือนี่เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกแปลกๆ เฮ้ยมันคือพี่ตัวนี่หว่า เข้าอีกแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้ว ขันขันขันเอาขาออก ขัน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 เอาลำตัวออก ขันก็ขันขันแล้วก็ขันขันแล้วก็ขันขันแล้วก็ขันลุกลุกลุกโอ้ย ได้ได้ระเบิด แล้วเฮ้ย ไม่ได้ทำไมตำคุณค่านะ อะไรเนี่ย ปะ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 เบอร์ระบบเบอร์ระบบ อืมอันปล่อยปล่อย ปะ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 เบอร์ระบบเบอร์ระบบหัวความภาษาขอ อันคือกอกว่า โอเค โอเค ปับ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 เปิดระบบ อืมนี่ ต่อไป เรือเคียนโต กับ เอาผมนี่เกิน เออ อืม เอากูจินเข้าไปยัดด้วย โอ้ตายแล้ว โอเคปูตินตาแห้งแล้ว ที่เรียนโตละอ๋ออันนี้ไม่ก็ลดราคาอยู่ด้วย เอาคุณทำไมอ่ะ เอ้ยไอ้อันยอดนี้นะ ม้วนม้วนม้วนเอาหมุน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  เออเข้าไป อ่าอ่าอ่าระบบระบบรัวแล้ว อ๋อ คุณยนต์ ว โอเคแล้วเวลาเปิดระบบได้ ปรับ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 เปิดระบบ โอ้ ตาย โอ้โหมันสนุกมาก ตอนภาคโอ้สนุกเลย เข้าภาคได้ดีมากด้วยนะ ไปแล้วจ้า ไป ไม่กำลังเริ่มไป ไปให้อนุญาตคุณอ๋อ เออระบบรวนแล้ว อ๋ออันนี้สวยจัง เฮ้ย กัดกินไปแล้ว มันไปก็ของฉันเลย โอ้ย โอเคก็เปิดระบบจ้า ปะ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 เปิดระบบ ว้าวของกิน นั่นคือ โอเคแล้วพี่เองตัว อ๋อนี่เขาลดราคา มานี่มานี่ มา เลิกงานหนังสือเปิดตู้เย็นหาอะไรกิน อย่างนี้อ๋อ อันนี้เค้กแครอท เดี๋ยวก่อนพี่เองโต มา อะไรกินก่อนโอ้ โอเค งั้นเอาอันนี้แล้วกัน ไปละ งั้นเอาไข่ก็ได้ เอ๊ะ ไข่เน่าเหรอเนี่ย โอ้มันนี่ตัวใหญ่ มาเอาในเตา